ชื่อเพ็ญทิพย์ชมปรางนะคะ วันนี้มาเป็นวิทยากรด้าน ที ซี โอ นะคะ ประทับใจว่าน้องๆ เริ่มทำงานด้านนี้แล้วทั้งที่ยังไม่จบ
ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจและตื่นเต้นที่ได้พบกับเด็กรุ่นใหม่นะครับที่คาดว่าจะเข้าสู่โครงการนี้นะครับ
วันนี้น้องๆทุกคนนะคะจะได้รับองค์ความรู้ในรูปแบบของการฝึกปฏิบัติงานจริงนะคะแล้วก็ได้องค์ความรู้ที่เป็นมาตรฐานสากลจากผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไมซ์นะรวมทั้ง ที เซป ด้วยค่ะ
มีความยินดีแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้นำพานักศึกษา สามสิบ กว่าชีวิตที่จะเป็น ไม้คนรุ่นใหม่ในอุตสาหกรรมนี้ครับ
เราก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
เห็นน้องๆนะครับมีความตั้งใจนะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะฮะแล้วก็ตื่นเต้นกับเนื้อหาในการบรรยาย ซึ่งได้ให้ข้อมูลของทางศูนย์ประชุมไคเองนะครับที่เป็นศูนย์ประชุมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับ
ได้รู้ถึงองค์ประกอบนะคะรายละเอียดต่างๆเนี่ยมากมายนะคะจากผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วม ในงานครั้งนี้ค่ะ
ได้รู้ขั้นตอนการจัด exhibition ต่างๆนะคะแบบแบบที่ไม่เคยรู้คิดว่าน่าจะง่าย แต่ว่าพี่ก็มีขั้นตอนหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ
ใครปมในใจบางเรื่องก็ถามว่าเงินเดือนได้เท่าไหร่ วิทยากรท่านก็ ให้คำตอบแล้ว เราต้องทำอะไรบ้าง
วิทยากรหลาย ๆ ท่านนะที่สอนให้เราที่จะมีความเป็น professional ในการจัดงานมากขึ้นนะคะ ทั้งนะคะยังนอกจากจะได้ความรู้แล้วนะคะ ยังได้ถึงประสบการณ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ด้านอของการจัดงานเอง ประสบการณ์ด้านบุคลิกภาพของตัวเอง หรือว่าประสบการณ์นะคะในการได้ไปดูพื้นที่นะคะ อย่างถึงที่เลยทีเดียวนะคะ ได้ลงสถานที่จริงเลยค่ะ
ธุรกิจที่มีการรองรับความเครียดหรือกระบวนการนู่นนี่นั่นที่มันค่อนข้างจะซีเรียสมากๆในประเทศไทยค่ะเพิ่งรู้ว่ามีธุรกิจอย่างเงี้ยในประเทศไทยเราค่ะ
รับผลประโยชน์จากการได้มาอบรมครั้งนี้อย่างมากค่ะ แล้วก็คิดว่าอยากจะสามารถนำไปใช้ปรับปรุงให้กับธุรกิจของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ของ ไมซ์ เนี่ยคือเหมือนเป็นการติดต่อสื่อสารมีความเป็น international อะค่ะ เราก็ได้ติดต่อสื่อสารแล้วเราก็เชิงธุรกิจอะค่ะ แล้วอย่างปีถัดๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการ เลือกทางก็จะมีทางธุรกิจด้วย อันนี้จะเป็นทางเลือกค่ะที่สนใจอะค่ะ
มองในมิติของเรื่องของการจัดการพื้นที่แล้วก็การจัดการเงิน เพราะการจัดกิจกรรมไมซ์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีเงินเข้ามาในจังหวัดเรามากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเอ่ยการเดินทาง การจัดประชุมหรือแม้แต่การจับจ่ายซื้อสินค้าอะไรตรงนี้ครับคิดว่าเกี่ยวข้องแน่นอนในอนาคต
อยากให้มาลองดูไมซ์ที่ไม่เป็นอะไรจำเจแน่
ถ้าคุณชอบพบปะผู้คนชอบทำงานสนุกๆ ความท้าทายก็เข้ามาในธุรกิจไมซ์ได้นะครับเนี่ยเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแล้วกันนะครับ
ทุกคนนะคะ หยิบจับฉวยโอกาสนั้นนะคะ เอาองค์ความรู้กลับไปยังเต็มที่
ก็อยากให้น้องๆนะฮะที่สนใจนะครับ นอกจากมีความรู้จากมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ อยากให้ลองมาดูพื้นที่จริง ดูการจัดงานจริงนะครับ
นิสิตนักศึกษายังไม้คนรุ่นใหม่มาร่วมงานในปีหน้านะครับ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการที่จัดจาก MICE Capability ที เซ และศูนย์ความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้ จะสามารถทำให้ท่าน เป็นยังไม้ในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นโครงการที่ดีสำหรับเยาวชนในรุ่นต่อไป อยากแนะนำให้มา
ได้ความรู้ที่เราแบบไม่เคยรู้มาก่อนเยอะมาก แล้วก็ได้ได้เรียนรู้การทำงานแบบ เราชอบจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนมาพบกับอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ อาจารย์มาในบทบาทของประธานหลักสูตรนะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต หรือว่าที่เราเรียกตัวย่อว่าบทบนะคะ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้ตัวย่อว่า บี บี เอ ย่อมาจาก Bachelor of Business Administration in Tourism Industry Management เป็นหลักสูตรปรับปรุงนะคะ ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ในส่วนของอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะ อาจารย์ขออนุญาตแนะนำก่อน อาจารย์ประจำหลักสูตรในส่วนของปริญญาตรีจะมีทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ โดยมีอาจารย์เองนะคะ อาจารย์ดลฤทัยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดลฤทัยโกวัฒนกุลนะคะ เป็นประธานหลักสูตรค่ะ และเรามีกรรมการหลักสูตรประกอบด้วย ดอกเตอร์จินภัทรประทุมพรนะคะ ดอกเตอร์จีนัสมาศรีฮิรันค่ะ ดอกเตอร์ชลดาผาริโน และท่านอาจารย์กมลภาหวังเขื่อนกลางนะคะ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรในส่วนของปริญญาตรีค่ะ และเรายังมีอาจารย์ผู้สอนอีก สาม ท่านที่เป็นการท่องเที่ยวตรงนะคะ ก็คือท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรชยาชัยเกษมนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เมธาวินพลโยธีค่ะ และดอกเตอร์ชิชยาเล่รักษานะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะได้พบกับอาจารย์ทั้ง แปด ท่านในรายวิชาต่างๆของการเรียนตลอดระยะเวลา สี่ ปีนี้ค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จะเห็นได้ว่าในส่วนนี้นะคะ เราจะเป็นสาขาวิชานะคะ จะไม่ใช่วิชาเอก เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่แยกออกมาเฉพาะของการท่องเที่ยวเลยในส่วนของปริญญาตรีนะคะ เห็นได้ว่าชื่อจะมีเรื่องของการจัดการและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แปลว่าเป็นการบูรณาการศาสตร์ ระหว่างศิลปศาสตร์ คือด้านภาษาประวัติศาสตร์ กับการบริหารจัดการ โดยที่หลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนแสดงทักษะความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ผ่านรูปแบบการเรียนรู้เช่น เค เค ยู Travel ที่นักศึกษาได้ฟังเมื่อช่วงก่อนนะคะ คือเป็นบริษัทนำเที่ยวจำลองของทางคณะเรานะคะ ที่สังกัดอยู่ภายใต้หลักสูตร โดยให้นักศึกษาสำรวจวางแผนเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่นะคะ เขียนนโยบายออกมานะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมประสบการณ์จริงให้กับนักศึกษา พร้อมทั้งมีการฝึกปฏิบัติงานกับหน่วยงานภายนอกที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับนะคะ หลักสูตรนะคะยังมีการเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความเข้มแข็งด้านภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องมีเรียนภาษาที่สามนะคะ นอกเหนือจากวิชาภาษาอังกฤษ ตัวอย่างเช่นมีให้เลือกเช่นจีน ญี่ปุ่น สเปนนะคะ หรือฝรั่งเศสเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ที่สำเร็จการศึกษานะคะ ยังสามารถประกอบวิชาชีพต่างๆได้ที่อยู่ในกลุ่มของท่องเที่ยว ซึ่งการท่องเที่ยวนี้เป็นหนึ่งในแปดวิชาชีพที่สามารถโอนย้ายแรงงานฝีมือได้อย่างเสรีในกลุ่มอาเซียนอีกด้วยค่ะ รูปแบบหลักสูตรนะคะของเราจะเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรี สี่ ปีนะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามีการจัดการเรียนการสอนแบบคู่ขนานนะคะ นักศึกษาที่เข้ามาในรอบ หนึ่งถึงสี่ นะคะ จะมีการเรียนเป็นภาษาไทยนะคะ และกลุ่มที่เข้ามาเป็น ที แคส ห้า นะคะ จะมีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษตลอดหลักสูตรค่ะ การรับเข้าศึกษานะคะ จริงๆเรารับทั้งนักศึกษาชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ปีหน้าเราก็อาจจะมีเพื่อนชาวต่างชาติมาร่วมเรียนด้วยในกลุ่มที่เป็นเรียนภาษาอังกฤษเป็นต้นนะคะ ในส่วนของการท่องเที่ยวเองนะคะ ปริญญาตรีเรามีหลักสูตร สอง ปริญญานะคะ หากนักศึกษาที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาและวางแผนไว้นะคะ เพราะว่าเรามีการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชื่อ University of Colima ที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ มีการทำความตกลงร่วมมือกันโดยไปศึกษาที่เม็กซิโก หนึ่ง ปี ศึกษาที่ไทย สาม ปีนะคะ นักศึกษาก็จะได้สำเร็จการศึกษาในปริญญาเนี่ยสองปริญญาด้วยกัน ทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยโคลิมานะคะ รายวิชาในหลักสูตรของเราจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก หน่วยกิตนะคะ แบ่งเป็นศึกษาทั่วไป สามสิบ หน่วยกิต วิชาเฉพาะ หนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วยกิต เลือกเสรี หก หน่วยกิต ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หก หน่วยกิตค่ะ ค่าธรรมเนียมภาคการศึกษาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เกณฑ์การรับเข้าแต่ละปีอาจมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ภาคฤดูร้อนหรือว่าที่เราเรียกว่าภาคการศึกษาพิเศษเนี่ยจะชำระเพียงครึ่งหนึ่งของธรรมเนียมภาคปกตินะคะ ถ้าลาพักการศึกษาจะมีค่าธรรมเนียมภาคการศึกษาละ หนึ่งพัน บาท และอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สำหรับอาชีพนะคะน้องๆหลายคนที่เข้ามานะคะนักศึกษาหลายคนก็จะมักจะสอบถามอาจารย์ว่าเข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้าง ส่วนมากตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยเด็กๆหลายคนก็จะบอกว่าอยากเป็นมัคคุเทศก์นะคะ อยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็นสจ๊วตนะคะ จริงแล้วเรามีกลุ่มอาชีพเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆนะคะ ประมาณ หก กลุ่มด้วยกัน เช่น หนึ่ง กลุ่มของธุรกิจนำเที่ยวก็คือเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นะคะ จัดรายการนำเที่ยว กลุ่มที่สองเราเรียกว่า ไมซ์ มาจาก Meetings Incentive Exhibition นะคะ แล้วก็ Conventions นะคะ การรับจัดการประชุมนิทรรศการและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มถ้าเราเรียกเป็นศัพท์ง่ายๆคือ Organizer นั่นเองนะคะ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่เน้นเรื่องของการตลาด การท่องเที่ยวก็คือเป็นนักการวางแผนการตลาดเป็นต้นนะคะ กลุ่มที่สี่ กลุ่มเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ ทำงานในหน่วยงานต่างๆ เช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หรือว่าองค์กรที่เป็นองค์การมหาชนต่างๆได้นะคะ กลุ่มนักวิจัยและนักวิชาการ กลุ่มนี้นักศึกษาต้องศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของการท่องเที่ยวเรานะคะ มีหลักสูตรครบทั้งสามปริญญา คือมีทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกนะคะ และกลุ่มที่หก คือกลุ่มพนักงานในสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เช่น แอร์โฮสเตส สจ๊วต เป็นต้นนะคะ หรือว่าเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการธุรกิจสปาค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของโบรชัวร์เอกสารนะคะ ค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่าในคลิปวิดีโอในตอนต้นนะคะ ที่ฉายไปเนี่ย อันนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะคะ ที่พี่ๆนักศึกษาที่เป็นรุ่นพี่ของเราเนี่ย ได้ไปลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติการจริงนะคะ ร่วมกับสถานประกอบการจริงที่ไปในตามวิดีโอนี้จะเป็นที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแลบปฏิบัติงานนอกห้องเรียนของพวกเราอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เรามีความร่วมมือกันระหว่างศูนย์ความเป็นเลิศอุตสาหกรรมไมซ์นะคะ ร่วมกับหลักสูตรการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ หากนักศึกษามีคำถามนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาสำหรับกลุ่มภาษาไทยนะคะ คือดรจีนัสมาศรีฮิรันนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมจะได้แนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะคะ และกลุ่มที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษตลอดหลักสูตรกลุ่ม ที แคส ห้า นะคะ จะเป็นท่านอาจารย์ดรชลดาผาริโนเป็นที่ปรึกษาค่ะ แล้วพบกันนะคะ